ความรักของกระแตโตชิเกือบจะไปไม่รอดเพราะปัญหาเรื่องอีโก้ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนและนี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความจริงใจที่คุณต้องไม่พลาดที่จะฟังแต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้นเพราะทีมงานแต่งงานของทั้งคู่ยังเป็นที่พูดถึงที่ทำให้แฟนๆอยากเข้าร่วมงานจนเรียกร้องให้มีการขายบัตรเลยทีเดียว โตชิและกระแตคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างหนักแค่เพียงงานหมั้นก็จัดใหญ่อลังการเหมือนเป็นงานแต่งงานเต็มรูปแบบจนกลายเป็นมีมในโลกโซเชียลไปแล้วล่าสุดทั้งคู่ได้เผยถึงเรื่องราวต่างๆในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดรวมทั้งเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังก่อนจะตกลงเป็นแฟนกันซึ่งทั้งคู่เผยว่าแท้จริงแล้วเกือบไม่ได้ลงเอยด้วยกันเพราะอีโก้ล้วนๆโตชิเล่าว่าแม้จะมีความสงสัยว่ามีทีมงานหลุดคิวแผนเซอร์ไพรส์แต่เขาก็จัดเซอร์ไพรส์ถึงสองชั้นคือขอหมั้นและขอต่อแต่งงานทันทีในงานเดียวกันขณะที่กระแตเองก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องการขอแต่งงานที่มีการแคปข้อความเคยพูดถึงในไลน์แม้ว่าจะเห็นข้อความเพียงบางส่วนก็ตาม ส่วนชุดแต่งงานที่กระแตจะเปลี่ยนในงานหมั้นนั้นคือชุดเดรสสีขาวที่เธออยากเปลี่ยนเป็นสั้นแต่เจ้าภาพขอให้ใส่ชุดที่กำหนดไว้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนเซอร์ไพรส์ที่จัดอย่างละเอียดมาก หลังจากวันที่โตชิคุกเข่าขอหมั้นทั้งคู่ก็แสดงความรักกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นแม้ก่อนหน้านี้จะติด skinship อยู่แล้วแต่ไม่ค่อยจูบโชว์ในที่สาธารณะส่วนเรื่องแหวนที่ยังไม่เหมาะกับขนาดนิ้วเพราะไม่ได้ไป fitting ล่วงหน้าก็กลายเป็นเรื่องฮาๆที่ทำให้หลวมจนเกือบหลุดนิ้วตลอดเวลา แผนงานแต่งงานของทั้งคู่ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการพูดคุยเนื่องจากมีธุรกิจและงานเยอะมากแต่มีการตั้งเป้าจะจัดงานปลายปีหน้าแถมยังมีแฟนๆเรียกร้องอยากซื้อตั๋วเข้าร่วมงานด้วยเช่นเดียวกับกระแตที่อยากจัดงานแบบเล็กๆริมทะเลเป็นส่วนตัวแต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจทิศทางเพราะแฟนคลับอยากให้จัดงานใหญ่ เรื่องสินสอดไม่แน่นอนแต่โตชิได้บอกว่ากระแตได้ไปดูบ้านหลังใหม่ที่จะใช้เป็นเรือนหอซึ่งมีพื้นที่ประมาณสองไร่และมีออฟฟิศด้วย ส่วนบ้านที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็ใช้พื้นที่ครบทุกมุมแล้ว เมื่อถามถึงเรื่องลูกโตชิเผยว่าอยากมีลูกสักสองปีข้างหน้าเพราะอยากโฟกัสทำตามความฝันก่อนกลัวว่าการตั้งครรภ์จะทำให้ฝันนั้นห่างออกไปและความฝันนั้นคืออยากมีลูกฝาแฝดทั้งชายและหญิงขณะที่กระแตบอกว่าคุยเรื่องนี้กันไม่มาก แต่เห็นว่าโตชิรักเด็กมากและชอบพูดคุยกับเด็กขณะที่ตัวเองชอบแกล้งเด็กดื้อๆซึ่งเป็นนิสัยขี้เล่นของเธอ กระแตตั้งเป้าทางธุรกิจอย่างทะเยอทะยานโดยตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทและแม้จะขอแค่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายก็ถือว่าโอเคแล้วแต่เธอเชื่อว่าถ้าได้เต็มตามแผนก็จะดีมาก ย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นความรักทั้งคู่เจอกันครั้งแรกในคลาสเรียนเต้นโตชิที่เป็นเด็กฮิปฮอปฟังแต่เพลงสากลแม้ในวันแรกจะไม่ได้ทักทายกระแตที่เป็นคนดังในวงการเพลงลูกทุ่งที่แตกต่างจากเขามากแต่เขาก็จับตาเธอที่เต้นไม่หยุดอย่างน่าประทับใจหลังจากครูเต้นที่รับมือกับกระแตไม่ไหวจึงส่งโตชิมาสอนแทนทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้